กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลก ย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของอาจารย์ศิลป์เกจิจอมขมังเวทผู้มีความโด่งดังมากเรื่องการให้เลขให้หวย สถิติการให้หวยของอาจารย์ศิลป์น่ากลัวมาก แกให้หวยถูกติดๆกันมาหลายงวด ลูกศิษย์ลูกหาของแกจึงมีเยอะแยะมากมาย บรรดาคอหวยทั่วฟ้าเมืองไทย ไม่ว่าอยู่แห่งหนตำบลไหน ก็จะต้องฝากตัวมาเป็นลูกศิษย์อาจารย์ศิลป์แทบทั้งสิ้น ซึ่งหวยของอาจารย์ศิลป์ถูกทุกงวดจริงๆครับท่านผู้ฟัง ไม่มีผิดพลาดเลยแม้แต่งวดเดียว ดังนั้นแต่ละวันก็จะมีลูกศิษย์มากหน้าหลายตา ที่เข้ามาเยี่ยมเข้ามากราบอาจารย์ศิลป์เพื่อหวังที่จะขอเลขเด็ดกับแก นมัสการเจ้าค่ะอาจารย์ศิลป์ ว่าไงอ่ะโยมดาว โยมดาวมีอะไรอ่ะแหมงวดนี้มาตั้งแต่วันที่4ที่5เลยนะ เหลืออีกตั้งหลายวันน่ะก็หวยจะออกอ่ะ เจ้าค่ะอาจารย์มาก่อนก็ต้องได้ก่อนใช่ไหมล่ะเจ้าค่ะ ฉลาดจริงๆเลยอ่ะโยมดาวเนี่ย ในขณะที่ยายดาวแกกำลังสนทนาอยู่กับอาจารย์ศิลป์ก็ปรากฏว่ามีรถบัสอีก 2-3 คันขับตรงเข้ามาที่กุฏิของอาจารย์ศิลป์ เอ้ยไอ้จุนมึงไปดูซิว่าเขามากันทำไมอ่ะโอ้โหรถทัวร์ 2-3 คันเลย มาขอหวยเปล่าเนี่ย ครับอาจารย์เดี๋ยวผมจะไปถามเขาดูครับ ไปถามเขานะเว้ยแต่ถ้าเป็นพวกลูกศิษย์ลูกหาจะมาฝากตัวใหม่อ่ะ ก็บอกให้เขาขึ้นมาที่กุฏิได้เลย แล้วเองอ่ะก็เตรียมดอกไม้ธูปเทียนแพซะให้เรียบร้อย ให้เขามาไหว้ข้า อย่าลืมค่าครูค่าอาจารย์นะเว้ย199นะไอ้จุน ครับอาจารย์ผมจะทำให้เรียบร้อยเลยครับ ดีมากไปไปไปดูซะจัดการให้เรียบร้อยนะจุน ครับอาจารย์ สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีค่ะ พวกเราอ่ะมาหาอาจารย์ศิลป์ค่ะ นี่ใช่ลูกศิษย์ของอาจารย์ศิลป์หรือเปล่าคะครับผมจุนครับเป็นลูกศิษย์มือขวาของอาจารย์เลยครับ พวกพี่มากันทำไมครับเนี่ย ก็ได้ยินข่าวว่า อาจารย์ศิลป์ท่านให้หวยแม่นก็เลยมาตามงานนะจ๊ะจุน โอ้ ตามงานหมายความว่าไงอะพี่ ก็จะมาขอหวยอาจารย์นั่นแหละ ว่าแต่ว่าต้องมีขั้นตอนยังไงบ้างนะจ๊ะจุน ก็พี่ก็ต้องฝากตัวลูกศิษย์อาจารย์เขาก่อนน่ะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเตรียมให้ มีธูปเทียนแพ แล้วก็ข้าวตอกดอกไม้เดี๋ยวผมจัดการให้เสร็จสรรพเลยครับพี่ ได้จ้า แล้วค่าครูไหว้อาจารย์นะเสียเท่าไหร่อ่ะ199ครับพี่ อุ๊ย ไม่แพงเลยอ่ะโอ้โหที่อื่นเสียตั้ง400-500หวยก็ไม่ถูกเนี่ยลองมาขึ้นกับอาจารย์เขาดูได้ยินข่าวว่าอาจารย์ศิลป์เขาแม่นมากไม่เสียหายเลยแค่199ก็ได้จ้ะงั้นจุนก็นับคนเลยก็แล้วกันนะ3รถทัวร์ เนี่ยนับดูเลยว่ากี่ร้อยคน ครับครับพี่โอ้โหอัดกันมาเต็มรถเลยอ่ะคงจะศรัทธาอาจารย์ศิลป์มากเลยใช่ไหมครับ ใช่ งวดที่แล้วเนี่ยอาจารย์ศิลป์ให้72มาเนี่ยมีคนมาบอกว่าหวยของอาจารย์ศิลป์พวกเราก็ซื้อกันปรากฏว่าถูกกันทุกคนเลยอ่ะ ถูกมากบ้างน้อยมั่ง แต่ก็ถูกทุกคนน่ะโอ้โหแม่นจริงๆเลยแกแม่นยิงกระตาเห็นเลยนะจุน ครับพี่ เนี่ยถ้าฝากตัวลูกศิษย์อาจารย์แล้วอ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะให้หวยรับประกันเลยครับว่าพวกพี่จะร่ำรวยทุกคนเลยครับ อ้าวจุนแล้วแต่ว่าวันนี้ทำไมลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์น้อยเหลือเกินน่ะ มีแค่ไม่กี่คนเองเหรอ ใช่ครับพี่ปกติก็ประมาณนี้แหละครับ วันต้นๆคนไม่ค่อยจะมีแล้วครับ ต้องสักวันที่10ขึ้นไปครับพี่หวยใกล้ออกอ่ะรับประกันว่าเดินขาเบียดกันแน่นอนเลยครับจุนแล้วว่าแต่ว่าหวยงวดเนี้ยอาจารย์ท่านให้อะไรหรือยังอ่ะ ยังครับพี่ ว่าแล้วอ่ะก็เชิญพวกพี่ขึ้นไปหาอาจารย์ที่กุฏิได้เลยครับเดี๋ยวรอผมแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะทำของฝากตัวให้พี่เป็นลูกศิษย์อาจารย์กันนะครับ ได้จ้ะจุนขอบใจมากนะจ๊ะ ครับพี่เชิญขึ้นบนกุฏิได้เลยครับ นมัสการเจ้าค่ะอาจารย์ศิลป์ ว่าไงอ่ะโยมเจริญพร ก็ผู้อีฉันน่ะอยากจะมากราบฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์นะเจ้าค่ะ เอาแล้วบอกไอ้จุนเด็กวัดหรือยังล่ะวัตถุประสงค์อ่ะ บอกแล้วเจ้าค่ะ น้องจุนน่ะบอกให้ขึ้นมารอบนกุฏิเลยเจ้าค่ะอาจารย์ เอา รอเดี๋ยวก็แล้วกันนะ ถ้ายังไงก็รอเดี๋ยวก่อนให้อาจารย์เสร็จธุระกับโยมดาวเขาซะก่อนนะ โยมดาวเข้ามาตั้งแต่เช้าแล้วอ่ะเนี่ยเพิ่งจะมีเวลาคุยกับโยมดาวเขานี่เอง เอาโยมดาวว่าไงล่ะ หลวงพ่อเจ้าค่ะ อีฉันน่ะอยากจะมาขอหวยหลวงพ่อเจ้าค่ะ อ้าว ก็โยมดาวไม่ค่อยเล่นหวยไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมวันนี้ถึงอยากจะมาขอหวยหลวงพ่อล่ะ ก็คนอื่นเขาถูกกันเยอะแยะมากมายเลยอ่ะ ใครมากราบอาจารย์ก็ถูกหวยทั้งนั้นเลยเนี่ยอีฉันเนี่ยบ้านติดวัดแท้ๆ แต่ไม่เคยอยากจะรู้ไม่เคยอยากจะซื้อตามที่เขาบอกกันเลยอ่ะ อ้าว แล้วอยู่ดีๆก็อยากจะมาซะงั้นน่ะ ใช่เจ้าค่ะอาจารย์ช่วงนี้เงินฝืดเงินเคืองเหลือเกินน่ะ ชักหน้าไม่ถึงหลัง อยากจะได้หวยจากอาจารย์สัก 2-3 ตัวเอาไปปลดหนี้ปลดสินนะเจ้าค่ะอาจารย์ เอา ได้ ไม่ยากเลยแล้วฝากตัวเป็นลูกศิษย์ฉันแล้วใช่ไหมล่ะ เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะอาจารย์ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะดาวนะ รถที่ฉันนั่งอ่ะ ดาวก็ไปดูกันแล้วกัน ว่าทะเบียนมันเลขอะไร ดาวก็ซื้อตัวนั้นแหละ รับรองเลย ยังไงก็ถูกอ่ะ เหรอเจ้าคะอาจารย์ ใช่ ยังไงมันก็ออกตัวนี่แหละ ในระหว่างที่อาจารย์ศิลป์คุยกับดาวนั้น บรรดาทุกๆคนที่โดยสารมาจากรถบัสทั้ง3คน ก็ได้ยินอย่างถนัดหูว่าอาจารย์ให้หวยกับดาว แต่ทุกคนไม่รู้เลยว่ารถที่อาจารย์นั่งนั้นมันคันไหน จึงได้ตัดสินใจจะรอสักประเดี๋ยว รอให้ไอ้จุนมา แล้วก็กะจะฝากตัวเป็นศิษย์อาจารย์ศิลป์ให้เรียบร้อยทำอะไรก็จะได้ง่าย ก็นั่นแหละดาว ฉันรับรองเลยว่าหวยอ่ะ มันจะออกรถที่ฉันนั่งนั่นแหละ ค่ะอาจารย์ ถ้างั้นอีฉันกราบลาอาจารย์ก่อนนะเจ้าค่ะ ไปไป โชคดีนะ ให้ร่ำให้รวย ให้ถูกหวยเยอะๆนะดาวนะ เจ้าค่ะอาจารย์ และหลังจากที่ยายดาวเดินทางกลับบ้าน ลุงมั่นบ้านอยู่หน้าตลาด ก็ได้คลานเข่ากระย่องกระแย่งมาหาอาจารย์ศิลป์ กราบนมัสการครับอาจารย์ อ้าวว่าไงอ่ะ ลุงมั่น ผมอ่ะว่าจะมาขออาจารย์เหมือนกันนะครับ อ้าวเดือดร้อนเหมือนกันเหรอลุงมั่น ฉันก็เห็นว่าลุงมั่นน่ะไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เหรอ อ๋อไม่หรอกครับอาจารย์ ผมสนใจอยู่ครับ เพียงแต่ว่าไม่มีโอกาสมาคุยกับอาจารย์นะครับ อ้าวถ้างั้นก็ไม่ยากกันลุงมั่น ลุงมั่นน่ะไปถามยายดาวนะ ว่าแกซื้อหวยอะไร แล้วลุงมั่นน่ะ ก็ซื้อกับยายดาวได้เลย เลขตัวเดียวกับยายดาวแหละรับประกันว่าถูกเลย อาจารย์พูดเรื่องอะไรครับเนี่ย ผมไม่เข้าใจเลยครับ อ้าว ก็ลุงมั่นมาขอหวยฉันไม่ใช่เหรอ เปล่าเลยครับ อาจารย์ อ้าวก็เมื่อกี้ลุงมั่นขอ2ตัวนี่ ใช่ครับ ผมขอ2ตัว แต่ผมมาขอลูกหมานะครับหลวงพ่อเนี่ยไอ้2ตัวที่อยู่ใต้กุฏิน่ะอ้วนท้วนจำม่ำหน้าตาน่าเกลียดน่าชังเหลือเกินก็ว่าจะขอไปเฝ้าที่นานะครับ อาจารย์น่ารักเหลือเกินน่ะ เนี่ยเมื่อ 4-5 วันที่แล้วมาทำบุญ ภาพยังติดตาอยู่เลย ด่างตัวหนึ่งแดงตัวหนึ่งหางดอกด้วย ขนก็ใส่รองเท้าซะสี่ข้างเลยอุ้ยน่ารักเหลือเกินขอรับอาจารย์ โธ่ลุงมั่น นี่ฉันก็นึกว่ามาขอหวย ไม่ครับไม่ได้มาขอลูกหมาครับแล้วว่าแต่ว่าอาจารย์ให้หรือเปล่าอ่ะ มัน รถหมาใครอ่ะลุงมั่น ก็อยู่ใต้กุฏิอาจารย์น่ะไม่ใช่หมาอาจารย์เหรอครับ ไม่รู้ว่า มันมาคลอดตั้งแต่เมื่อไหร่เอาอย่างนี้ลุงมั่นก็ไปถามไวยาวัดเขาแล้วกัน ถ้าเกิดว่าไม่มีใครมาจองอ่ะลุงมั่นก็เอาไปได้เลยนะ ได้ครับอาจารย์ขอบคุณอาจารย์มากนะครับโอ้ยตื่นเต้นเหลือเกินจะได้ลูกหมา ผมไปก่อนนะครับอาจารย์ ไปแล้วทีหลังนะถ้าจะมาหาหมาหาแมวอ่ะไม่ต้องขึ้นมารอฉันบนกุฏินะมันเสียเวลาลุงมั่น นู่นไปหาไวยาวัดได้เลยถ้ามาหาฉันน่ะก็มาทำบุญมาขอหวยฉันเปิดโอกาสให้แค่นี้ก็แล้วกัน โอเคครับอาจารย์โอเคครับกราบขอบพระคุณนะครับ เอานั่นไงไวยาวัดอ่ะถามเขาดูสิ ไวยาเนี่ยลุงมั่นน่ะเขามาขอลูกหมา2ตัวใต้กุฏิอ่ะมีเจ้าของหรือยังอ่ะ ยังครับอาจารย์ยังครับ ถ้างั้นก็ให้ลุงมั่นเขาไปเลยก็แล้วกันนะครับอาจารย์เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ โอ้ยกราบขอบพระคุณอาจารย์นะครับเมตตาจริงๆเลยอ่ะกราบลาครับอาจารย์กราบลาครับ เอาไปไปไปลุงมั่นโชคดีก็แล้วกัน ครับอาจารย์ พอพูดจบลุงมั่นแกก็เดินลงกุฏิไปด้วยความสบายใจ แกเดินลงไปหาลูกหมา2ตัวที่อยู่ใต้กุฏิของอาจารย์ศิลป์ โอ้ยน่ารักเหลือเกินลูกเอ้ยไปไปไป ไปอยู่กับพ่อนะลูกนะ เอ็ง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  ไปไปอยู่ด้วยกัน น่ารักเหลือเกินแน่ โอ้ กลับไปสักทีนะลุงมั่นนะ มานั่งอยู่ตั้งนาน ไอ้เราก็นึกว่ามาขอหวย ปล่อยให้แกรอตั้งนานนะตั้งแต่เช้าเลยอ่ะ ถ้ารู้ว่ามาขอลูกหมาก็ให้ไปแล้ว เอา ไอ้จุนเป็นไงมั่งวะ อาจารย์ครับ ผมเตรียมธูปเทียนแพข้าวตอกดอกไม้มาให้พี่ๆเขากราบไหว้ครูอาจารย์เรียบร้อยแล้วครับ เอา ถ้างั้นก็เอาไปแจกให้เขานะมาไหว้ครูซะให้เรียบร้อยเดี๋ยวไหว้ครูเสร็จแล้วเดี๋ยวฉันจะได้ให้หวยจะได้ร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับอาจารย์ หลังจากที่ทุกคนทำการไหว้ครูเสร็จแล้วยายจิ๋มเจ๊ใหญ่ผู้นำคณะทัวร์ก็ได้กล่าวขึ้นว่า อาจารย์เจ้าคะ ผู้อีฉันเนี่ยได้ยินข่าวการให้หวยของอาจารย์แม่นเหลือเกินน่ะ ให้งวดไหนถูกงวดนั้นเลย อาจารย์เจ้าคะ เดือดร้อนเหลือเกินเจ้าค่ะ เงินทองใช้สอยไม่ถึงมือชักหน้าไม่ถึงหลัง การค้าการขายก็ฝืดก็เคืองเหลือเกินเจ้าค่ะอาจารย์ ก็เลยมากราบขอความเมตตาจากอาจารย์นี่แหละเจ้าค่ะ เนี่ย ฝากตัวเป็นลูกศิษย์อาจารย์แล้วนะเจ้าค่ะ ถ้ายังไงอาจารย์ก็อย่าให้ลูกศิษย์ลูกหาต้องลำบาก อย่าให้ลูกศิษย์ลูกหาต้องเดือดร้อนเลยนะเจ้าค่ะ พูดดีเหลือเกินเนี่ย โยมชื่ออะไรอ่ะ อีฉันชื่อจิ๋มเจ้าค่ะอาจารย์ โอ้ชื่อจิ๋มด้วย แต่ว่ามีสองจิ๋มนะเจ้าค่ะอาจารย์ ฮะสองจิ๋มแปลว่าอะไรอะโยม อย่าพูดทะลึ่งนะอาตมาเป็นพระผู้ทรงศีลนะ พูดทะลึ่งไม่ได้อ่ะ ไม่เจ้าค่ะอาจารย์ มีสองจิ๋มหมายความว่าคนที่มาวันเนี้ยมีอีกคนชื่อจิ๋มเจ้าค่ะ อ้าว แล้วเวลาเรียกอ่ะ จะเรียกยังไงถึงจะรู้ว่าจิ๋มไหนอ่ะ ก็ไอคนนั้นน่ะตัวมันเล็ก เรียกว่าจิ๋มเล็กเจ้าค่ะอาจารย์ ส่วนอีฉันน่ะจิ๋มใหญ่อ่ะ ก็เรียกว่าจิ๋มใหญ่ก็แล้วกันนะเจ้าค่ะเอ้ย <laughs> แหม จิ๋มเล็กจิ๋มใหญ่ โยมนี่เข้าใจพูดเหลือเกินน่ะ พูดหยอกอาจารย์หรือเปล่าเนี่ย ตลกจริงๆนะโยมจิ๋มอ่ะ ไม่เจ้าค่ะอาจารย์ เนี่ยเรื่องจริงๆเลยเจ้าค่ะ เอาได้ ถ้าอย่างนั้นก็จะเรียกเพราะเหตุจำเป็นก็แล้วกันนะ โยมจิ๋มเล็กกับโยมจิ๋มใหญ่ใช่ไหมล่ะ <laughs> ใช่เจ้าค่ะอาจารย์อาจารย์อย่าพูดจาตลกอย่างนั้นสิเจ้าค่ะไม่ได้ตลกเลย ก็นึกถึงแล้วก็ตลกอ่ะอย่าว่าอาจารย์เลยนะ อาจารย์คนเส้นตื้นน่ะ เจ้าค่ะอาจารย์ อาจารย์เจ้าค่ะ ว่าแต่ว่าฝากตัวเป็นศิษย์อาจารย์แล้วอย่างเงี้ย พวกอีฉันต้องทำอะไรอีกต่อไปหรือเปล่าเจ้าคะ ก็ไม่อะ คิดถึงอาจารย์ก็มาหาอาจารย์ นั่นแหละ ทำตัวเป็นคนดีก็แล้วกัน อาจารย์ต้องการแค่นี้แหละ แค่นั้นอย่างเดียวเหรอเจ้าคะอาจารย์ แค่ทำตัวเป็นคนดีแค่นั้นเหรอเจ้าคะ ก็ถ้าอาจารย์จะทำอะไรอ่ะ แล้วขาดเงินขาดทอง ก็มาช่วยกันก็แล้วกัน เจ้าค่ะอาจารย์ อาจารย์เจ้าคะ ว่าแต่ว่า อาจารย์ให้หวยกับยายดาวไปอ่ะ อีกพวกอีฉันเนี่ย ถ้าไปขอหวยกับยายดาวเนี่ย หวยมันจะเคลื่อนออกตัวอื่นหรือเปล่าเจ้าคะ มันจะไปออกตัวอื่นยังไงเนี่ยตัวเนี้ยชัวร์ ชัวร์สุดเลย อาจารย์นั่งสมาธิอยู่ดีๆโยมจะเล่าให้ฟังเมื่อวานนี่เอง เทวดาไม่รู้ว่าเป็นองค์ไหน สีเขียวปุ๊ดเลย เหาะมาจากฟ้ามาหาอาจารย์น่ะ เทวดาตัวสีเขียว พระอินทร์หรือเปล่าเจ้าคะอาจารย์ พระอินทร์น่ะดูในหนังสือดูในทีวีอ่ะตัวสีเขียวนะเจ้าคะ แหมโยม ฉันน่ะไม่อยากจะพูดเลย ถ้าพูดไปอ่ะก็กลัวว่าจะอาบัติ กลัวว่าคนจะหาว่าฉันเนี่ยอวดอุตริและจะปรับปาราชิกฉันเนี่ย ฉันน่ะเห็นเทวดามาเยอะเลย แต่ไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง เดี๋ยวเขาหาว่าฉันมั่ว เทวดาตัวสีเขียวเนี่ย ฉันก็คิดอยู่นะโยมเป็นพระอินทร์หรือเปล่ามาหาฉันน่ะ แต่ฉันน่ะไม่แน่ใจเลย ไม่อยากจะพูดด้วย จนโยมบอกเมื่อกี้นี่แหละ เอาละถ้าโยมคิดว่าเป็นพระอินทร์น่ะ มันก็คือพระอินทร์นั่นแหละ ตกลงว่าพระอินทร์นั่นแหละมาหาฉัน แล้วยังไงเจ้าคะอาจารย์ ก็พระอินทร์น่ะมาชวนฉันไปนั่งรถเล่นนะสิ ฮะ พระอินทร์เขาเหาะได้ แล้วเขาจะชวนอาจารย์ไปนั่งรถเล่นทำไมล่ะเจ้าคะก็นั่นนะสิโยมจิ๋มใหญ่ เทวดาเหาะได้อยู่แล้ว แล้วจะชวนฉันไปนั่งรถเล่นทำไมอ่ะ อุ๊ย หรือว่า หวยจะออกที่เลขทะเบียนรถอาจารย์หรือเปล่าเจ้าคะก็นั่นไงโยมจิ๋ม เห็นไหมเล่า คิดเหมือนฉันเลย ไป รีบตามโยมดาวไปเลย ไปถามเขานะ ว่าเลขท้ายอาจารย์นะเลขอะไร นะ รีบไปเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวมันจะเสียเวลา ไปโยมจิ๋มใหญ่ พาโยมจิ๋มเล็ก กับบรรดาสหสหายอ่ะไปเร็วๆเข้า เจ้าค่ะอาจารย์ พอพูดจบ เจ๊จิ๋มกับบรรดาพาสหสหาย เดินมาหาเจ๊ดาวทันที ส่วนยายดาวก็ใจดี บอกหวยตัวที่หลวงพ่อใบ้ให้กับทุกคนฟังอย่างไม่อิดออด พอทีมงานรถทัวร์ทั้ง3คันได้หวยสมใจแล้ว ก็ได้มากราบลาอาจารย์ศิลป์เดินทางกลับพัทยา ทุกคนดีใจมากที่ได้หวยตัวเด็ดจากอาจารย์ศิลป์ไป จนเวลาได้เดินทางผ่านมาถึงวันที่ 16 วันที่หวยออกพอดี ก็ปรากฏว่าทุกๆคนก็ซื้อหวย 30 ซึ่งเป็นเลขท้ายทะเบียนรถของอาจารย์ศิลป์นั่นเอง พอถึงเวลาหวยออกก็ปรากฏว่าเลข 30 ซึ่งเป็นเลขทะเบียนรถของอาจารย์ศิลป์นั้น ก็ออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวเต็มๆ และบรรดาทุกคนที่เดินทางร่วมกันไปในวันนั้น ปรากฏว่าถูกหวยตัวนี้ทุกคนเลยทีเดียว ทีนี้จากที่คอหวยมีความศรัทธาอาจารย์ศิลป์เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว คราวนี้ก็ยิ่งศรัทธาขึ้นไปใหญ่ บรรดาผู้ที่ถูกหวยเหล่านั้นต่างซื้อข้าวของเครื่องใช้ และตั้งใจจะถวายเงินทองและทรัพย์สินมีค่าให้กับอาจารย์ศิลป์ด้วย หลังจากนั้นวันต่อมาคนทั้งหมดก็ได้เดินทางไปหาอาจารย์ศิลป์ กราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์ ว่าไงล่ะโยม เป็นไง ถูกหวยหรือเปล่า ถูกเจ้าค่ะอาจารย์ เนี่ย ทุกคนเลยที่มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์อาจารย์วันนั้นน่ะ เนี่ย ถูกหวยทุกคนเลยเจ้าค่ะ ดีใจด้วยนะ ดีใจด้วย ถูกกันคนละเยอะหรือเปล่าเล่า ก็ป่าปลายป่าปลายนะเจ้าค่ะอาจารย์ ถูกมากบ้างน้อยบ้างสลับกันไปนะเจ้าค่ะ ถูกหลักหมื่นก็มี ถูกหลักแสนก็มี ถูกหลักล้านก็มีด้วยนะเจ้าค่ะ แหม พวกโยมนี่ดวงดีกันจริงๆเลยนะ มากันตั้ง3รถทัวร์ ถูกกันทั้งหมดเลยอ่ะ เจ้าค่ะอาจารย์เนี่ยเอาทรัพย์สินเงินทองข้าวของเครื่องใช้มาถวายอาจารย์เยอะแยะมากมายเลยเจ้าค่ะโอ้ยโยมเก่งใจจริงๆเลยเนี่ยมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์อาจารย์อาจารย์ก็ดีใจจะแย่อยู่แล้วเนี่ยยังมีน้ำใจมาถวายทรัพย์สินเงินทองเอาข้าวของเครื่องใช้มาถวายอาจารย์อีกโอ้ยพวกโยมนี่เป็นคนดีจริงๆเลยนะสาธุสาธุมามามาเอามากันแล้วก็มาถวายกันได้เลยเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะโยมนะ เจ้าค่ะอาจารย์ มาพวกเราเอาของไปถวายอาจารย์กัน และหลังจากนั้นบรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั้ง3รถทัวร์ก็เอาข้าวของเครื่องใช้และของที่เตรียมมาทั้งหมดถวายให้อาจารย์ศิลป์ อาจารย์เจ้าคะเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าพวกอีฉันเนี่ยวันเนี้ยอยากจะขอหวยอาจารย์เลยเนี่ยจะได้หรือเปล่าล่ะเจ้าคะ แหม มันก็ได้นะแต่ว่าก็กินข้าวกินปลากินอาหารเพลให้เสร็จเรียบร้อยก่อนละกันเดี๋ยวค่อยเอาไป เจ้าค่ะอาจารย์ และหลังจากที่บรรดาเจ๊เจ๊เฮียเฮีย ทานข้าวทานปลาเรียบร้อยแล้ว ก็ได้พูดกับอาจารย์ศิลป์อีกครั้ง เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะอาจารย์ กินข้าวเพลเสร็จแล้วเจ้าค่ะอาจารย์คะ หวยงวดเนี้ยจะออกอะไรอีกเหรอเจ้าคะ อ่ะได้ ก็คราวเนี้ยไปดูเลขตัวหน้า2ตัวทะเบียนรถของอาจารย์นะ รับรองเลยว่ายังไงก็ออกแน่นอนโยม ฮะ ครั้งที่แล้วเลขท้าย2ตัวทะเบียนรถอาจารย์ก็ออกไปแล้ว คราวนี้จะออก2ตัวหน้าเลยเจ้าคะอาจารย์ ใช่ ออก2ตัวหน้าแน่นอน ไป ไปดูซะนะโยมนะ ยังไงรับประกันว่าต้องออกแน่นอน เจ้าค่ะอาจารย์ อาจารย์เจ้าคะ พอดีว่าพวกอีฉันนะขอกราบลาอาจารย์เลยได้ไหมเจ้าคะ พอดูหวยเสร็จอ่ะก็จะกลับกันเลยเจ้าค่ะ ไม่เป็นไร จะกลับก็ไม่เป็นไร แล้วเมื่อกี้ถวายแต่ข้าวของเครื่องใช้อ่ะ ปัจจัยอ่ะยังไม่ถวายอาจารย์เลยนะ อุ๊ยลืมเจ้าค่ะอาจารย์เนี่ยรวบรวมมาให้แล้วเจ้าค่ะมาเป็นปึกใหญ่ๆเลยนะเจ้าค่ะ ปึกใหญ่ๆนี่ มีแต่แบงค์20หรือเปล่าเนี่ย ไม่เจ้าค่ะอาจารย์แบงค์พันล้วนๆนะเจ้าค่ะ แหม ถ้าแบงค์พันล้วนๆแบบนี้แล้วก็คบกันยาวเลย เจ้าค่ะอาจารย์คบกันยาวก็คบกันยาวเจ้าค่ะอาจารย์ขอให้อาจารย์น่ะใบ้หวยแม่นๆแบบนี้ตลอดไปนะเจ้าค่ะ อ่ะโอเคโอเค อ่ะรีบไปเลยโยมเดี๋ยวหวยมันจะเคลื่อน เจ้าค่ะอาจารย์ พอพูดจบคนทั้งหมดก็เดินลงกุฏิของอาจารย์แล้วก็เดินตรงไปที่รถที่อาจารย์ใช้ ก็ปรากฏว่าทุกคนก็เห็นเลขเป็นตัวเดียวกัน ต่างคนต่างดีใจมากเดินทางกลับบ้านด้วยรอยยิ้มเต็มหัวใจ และหลังจากที่ทุกคนกลับไปแล้วไอ้จุนศิษย์รักอาจารย์ศิลป์ก็ได้มานั่งคุยกัน อ้าวอาจารย์ แล้วที่อาจารย์ให้หวยเข้าไปเนี่ยเลขตัวหน้ารถเหรอครับอาจารย์ ก็ใช่สิวะไอ้จุนมึงสงสัยอะไรเนี่ย โหอาจารย์ เลขตัวหน้ารถอาจารย์ทำไมอาจารย์มั่นใจขนาดนี้ล่ะครับ อ้าวเอ็งหันไปดูสิไอ้จุน ว่ารถข้ามีกี่คัน มี1 2 3โอ้20 กว่าคันนะครับอาจารย์มันก็ใช่ไง รถข้า มีตั้ง20 กว่าคันเลขตัวหน้าสับไปสับมามันก็เลขทุกตัวนะกลับไปกลับมา1 ถึง 99เลยเอ็งดูดีๆสิ โอ้ใช่ครับอาจารย์เอ้า แล้วแบบนี้เขามาดูเลขตัวไหนไปนะครับอาจารย์เลขของคันไหนอะครับข้าก็ไม่รู้ว่าเขาดูคันไหนไปอะ เอ้าอาจารย์แล้วแบบนี้ถ้าเกิดว่าเขาไม่ถูกอะมันจะไม่ถูกยังไงวะไอ้จุน รถข้าน่ะเอ็งซื้อคันไหนอ่ะเอ็งก็เลือกเอาเลย ยังไงมันก็ออกคันหนึ่งอยู่แล้ว นี่ถ้ามันออกมาแล้วถ้าชาวบ้านลูกศิษย์ลูกหามันมาบอกว่าไม่ถูกข้าก็จะบอกว่ารถคันนี้มันอีกคันนึงไม่ใช่คันที่พวกเอ็งเอาไปซื้อ แค่นี้มันก็จบแล้ว โอ้โหอาจารย์อย่างนี้เขาเรียกว่าฉลาดแกมโกงเลยนะครับเนี่ยไม่ใช่ว่าแกมโกงเว้ยไอ้จุนเขาเรียกว่าเทคนิคทางการตลาดเว้ย ถ้าซื้อเลขหวยรถประจำตัวไม่ถูกก็ให้บอกว่าซื้อเลขรถอดิเรกเอ้าอาจารย์แล้วถ้ารถอดิเรกไม่ถูกแล้วครับก็เลขรถเข็นไง อาจารย์ครับ แล้วถ้าเกิดว่ารถเข็นไม่ถูกอ่ะก็มอเตอร์ไซค์ไง เลขท้ายมอเตอร์ไซค์ข้ามีตั้งเยอะแยะมากมายยังไงมันก็ต้องออกตัวหนึ่งแล้วเว้ยไอ้จุน โหอาจารย์แบบนี้อาจารย์ก็คิดได้นะครับ มันไม่ใช่แค่ข้าคิดได้คนแรกนะเว้ยพระเกจิดังๆสมัยก่อนสมัยเนี้ยเขาก็ทำกัน รู้หรือเปล่า โอ้โหอาจารย์สุดยอดเลยครับอีแบบเนี้ยอาจารย์ก็ให้หวยถูกตลอดชีวิตเลยนะสิครับ ก็ใช่สิว่าไอ้จุนเอ็งว่าข้าฉลาดหรือเปล่าเล่า โหสุดยอดเลยอะอาจารย์ไอ้กลแบบเนี้ยผมเพิ่งรู้เลยนะครับ เอ็งรู้ไว้ก็ดีแล้วต่อไปเนี่ยถ้าใครมาขอหวยข้าเอ็งก็จัดการได้เลยรู้หรือเปล่า ครับอาจารย์ ก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจจริงๆครับท่านผู้ฟัง บรรดาลูกศิษย์ลูกหามากันเยอะแยะมากมาย มาขอหวยกับอาจารย์ศิลป์ แต่ทุกๆงวดก็จะมีใครคนใดคนหนึ่งหรือว่ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ถูกหวยของอาจารย์ศิลป์อยู่ทุกๆงวดไป ซึ่งคำตอบที่หามันก็ไม่ยากแล้วครับท่านผู้ฟัง มันก็คงจะเป็นอย่างที่อาจารย์ศิลป์กับไอ้จุนได้พูดกันเอาไว้นั่นแหละครับ รถมันหลายคัน ยังไงหวยมันก็ต้องออกรถคันใดคันหนึ่งอยู่แล้ว ซึ่งมันก็เหมือนกับพระสงฆ์ในศาสนาพุทธในประเทศไทยนั่นแหละครับ มีเยอะแยะมากมาย อยู่ที่เราจะเลือกว่าเราจะศรัทธาพระรูปไหน และถ้าหากพระรูปไหนที่ทำตัวไม่ดี เราชาวพุทธยังจะให้การสนับสนุนอยู่หรือเปล่า รู้ทั้งรู้ว่าพระให้หวยเป็นเรื่องที่ผิด แต่พวกเราทุกคนก็ยังกล่าวสาธุทุกครั้งที่ท่านให้ ถ้าทำแบบนี้ความผิดมันก็เริ่มจากพวกเรานั่นเอง พวกเราทุกคนนั่นแหละครับ ที่สนับสนุนพระให้กระทำการผิดศีลให้กระทำการอุบาท ถ้าหากว่าเราชาวพุทธไม่ให้การสนับสนุนพระเหล่านี้ พระเหล่านี้ก็คงจะไม่มีที่ยืน สุดท้ายก็ต้องสึก เพราะหากินในพระเหลืองไม่ได้แล้วนั่นเองครับท่านผู้ฟัง ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ